ถ้าหากลำดวน ยังเหมือนเดิม แดนจะแต่งจะเสริมให้สดใส
ลำดวนนั้นมี ผัวใหม่
มีผัวใหม่ มีผัวใหม่ ลำดวน
ลำดวนแม่มีผัวใหม่ ยิ่งคิด ยิ่งให้ถอยท้อ
แดนฟังดู พอรู้ได้ เดี๋ยวนี้เมียเปลี่ยนใจ ประจักษ์
เหมือนเวรมาซ้ำมีกำหนัก เหตุเพราะ เราภาค กันนานพอ
อักษรกอไก่ถึงฮอนกคูก เราเคยมีสุข สุดแสน สละแอดอเด็กนอหนู อ่านว่าแดน ตัวไหนมาแทน เมียทอ อักษรคำไทย ตัวไหนมาแทนเมียเลยลืม ไอ้แดน อักษรดอง ไม่ได้เจอหน้ากันหลายปีนะลำดวน ลำดวนไม่ผิดหรอก ที่ลำดวนจะมีสามีใหม่ พี่แดนคงห้ามลำดวนไม่ได้ เพราะพี่แดนไม่ได้รู้ ไม่ได้ดูแลลูกและเมีย คงเป็นเคราะห์กรรม ทำให้สองเราต้องพัดพรากจากกัน แต่พี่ใคร่อยากจะรู้เหลือเกิน ผู้ชายคนที่เป็นสามีใหม่ดูแลลำดวนเขาเป็นใคร
สามีใหม่ของลำดวน ก็คือคุณเดชจ้ะพี่
คุณแดดอะ บัดซบที่สุดลำดวน
พี่แดน พี่แดนพี่ฟังฉันก่อนสิ ฉันอธิบายได้นะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
พี่ฟังฉันสิ
ลำดวนก็รู้ ว่าไอ้ขุนเดช มันทำให้บ้านแตกสาแหลกขาด
พี่ฟังฉันก่อนสิ
ไม่ฟัง เธอยังคิด ไอ้ขุนเดชทำสามีได้เหรอ เธอไอ้ขุนเดชทำสามีได้ ลำดวนก็ตายได้
พี่แดนพี่ฟังฉันก่อน
อย่าอยู่ละตายเถอะลำดวน
อย่านะช่วยด้วย
อย่าอยู่
อย่า ช่วยด้วยพี่แดนอย่าอย่า พี่แดน
แม่
อย่า
อย่าอยู่เลยตาย
ไม่หยุด
จงหยุดก่อนช้าก่อน อย่าพึ่ง ใจร้อนคิดร้าย
นี่แกเป็นใคร
กูไม่แคร์ไอ้แก่มึงเป็นใคร มาทำนิสัย อดสู แม่กูสร้างความแค้นแสนเคือง ให้ด้วยเรื่องอะไร กูไม่ ชื่นชมมึงไม่สมเป็นชาย ไม่ต้องบรรยาย เห็นอยู่ ไอ้แก่บ้านไกล ฉะไหนมึงกล้า คิดจะ มาฆ่า แม่ก
แมู่เจ้า นี่ลูกลำดวนเหรอเนี่ย
มึงเป็นใครวะไอ้แก่
ผมยืนหมดอะไร ใจร้อนลุ่ม เมื่อมองเด็กหนุ่ม หน้านวล มายืนคิด จิตคำครวญ ช่างเหมือนลำดวน หน้าดู อกแทบร้าว ใจเราแทบแหลก เขามากระแทก ผมด้วยเท้า ถ้าเขาเป็นลูกของเรา คงปวดร้าว ใครจะรู้ ถ้าหาก คนนี้นั้นใช่ ถ้าเขาเป็นลูกชายก็ไม่ชัง น้ำตาจะไหล นองหลัง คงหยุดยั้ง ไม่อยู่ น้ำตาของพ่อ ผู้แพ้พ่าย เลยปล่อย ให้ไหล ล่วงพลู
มึงร้องไห้ทำไมวะ ฮะไอ้แก่ ขอถามมึงหน่อยเถิด เหตุไฉนมึงคิดฆ่าแม่กูได้เรื่องอะไร
ผู้หญิงคนสักครู่เป็นแม่ของเจ้าใช่ไหม ที่ลุงจะฆ่าแม่เจ้า ก็ได้ความหิว คนโมโหหิวนะลูก ลุงไปขอข้าวแม่เจ้ากิน แต่แม่เจ้าไม่ให้ข้าว ลุงเลยวู่วาม คิดจะฆ่าแม่เจ้า เพราะฉะนั้นแล้วก็ ลุงฝากคำว่าขอโทษไปถึงแม่เจ้าด้วย ลุงไปก่อน
เดี๋ยวก่อน เพียงแค่มึงหิวเหรอวะ มึงไปขอข้าวแม่กูกิน ก็เนื่องด้วยว่าแม่กูไม่รู้จักมึง มึงเป็นไอ้แก่ที่ไหนก็ไม่รู้ ถือมีดถือไม้ แม่กูคงไม่ให้ข้าวมึงกินเพราะเหตุนี้ เพียงแค่คำขอโทษเหรอวะ เก็บคำขอโทษของมึงไว้ดีกว่า สิ่งที่กูต้องการ ให้มึงไปกราบเท้าขอโทษแม่กู
ลุงทำไม่ได้ ลุงต้องขอโทษไอ้หนูด้วย
ถ้ามึงทำไม่ได้ดาบในมือมึงมาสู้กับกู
ลุงไม่สู้กับเจ้านะ
ไม่สู้มึงก็ตายเถิด
อย่าทำร้ายลุง อย่าลุงไม่สู้อย่าทำร้ายลุง อย่าทำร้ายลุง ด้วย
พี่แดน พี่แดน ปล่อยฉันนะ
งามหน้านักมึง
คุณเดช อีลำดวนคนนี้มันทนมาเป็นเวลาจบ20 ปี วันนี้ฉันทนไม่ได้นะ ที่จะเห็นลูกฆ่าพ่อ ฉันจะบอกความจริงกับลูกฉัน ว่าผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ เขาชื่อว่าหลวงแดง เป็นพ่อของเขา ปล่อยฉันนะ
มึงฟังกูอีกนะ มึงพูดก็ได้ กูไม่ห้ามมึงหรอก แต่กูจะฆ่ามึงทั้งแม่ทั้งลูก เอาสิ
คุณเดช
กูคุณเดชพูดจริงทำจริง
คุณเดช ชีวิตฉันฉันไม่เสียดาย แต่คุณเดชจะฆ่าลูกฉันนะ ฉันไม่บอกลูกแล้วก็ได้ คุณเดชจะฆ่าลูกฉันนะ
ถ้ามึงไม่อยากให้ลูกมึงตายนะ อยู่เฉยๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ความรักของกูไม่มีเพียงพอกับไอ้หลวงแดงใช่ไหม ดี
คุณเดชจะฆ่าลูกฉันนะ
งั้นเราก็ต้องเห็นดีกัน ไม่ต้องกลัวพ่อ ดินคงแปลกใจสินะว่าทำไม ตลอดเวลาตั้งแต่เล็กจนโต พ่อไม่เคยให้ความรักกับลูก เหมือนกับลูกคนอื่นเขา พ่อมีความหวัง มีความหลังฝังใจ บุคคลที่เจ้าจะฆ่าเมื่อตะครู่นี้ แท้ที่จริงแล้วมันคือไอ้เสือแดง
คุณเดช
มันบุกปล้นบ้านพ่อ ฆ่าปู่ย่าตายายตายหมด ไม่หนำซ้ำ มันข่มขืนแม่ของเจ้า ทั้งที่เจ้ายังอยู่ในท้องของแม่ ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ เห็นไหมลูก แม่เจ้าไม่เคยมีความสุขแม้แต่น้อยนิด มีแต่คราบน้ำตา พ่อต้องเกลียดต้องชังเจ้า ก็เพราะว่าพ่อคิดว่าเจ้าคือตัวกาลกินี ที่เกิดมาทำให้ปู่ย่าตายายต้องตายไป ดินลูกพ่อ ถ้าอยากให้พ่อรัก รับเจ้าเป็นลูก อยากลบความหลังคราบน้ำตาผู้เป็นแม่ จับดาบที่ลูก ตัดหัวไอ้เสือแดนมันแล้วพ่อจะรับเจ้า
คุณแดน ไม่นะคุณแดน
ถ้ามึงพูดความจริง กูจะฆ่ามึงทั้งแม่ทั้งลูก
ไอ้เสือแดน ไอ้เสือแดนกูจะฆ่ามึง ไม่ห้ามดินทำไม
ดิน ดินรักแม่ไหมลูก
ชีวิตดินมีเพียงแม่ผู้เดียว ดินรักแม่ที่สุดจ้ะ
ถ้าดินรักแม่ แม่ขอชีวิตผู้ชายคนนั้นได้ไหมลูก ได้ไหมดิน อย่าฆ่าเขานะลูก อย่าฆ่าเขา อย่าฆ่าเขาลูก
แม่ขอสิ่งอื่นดินให้ได้แม้แต่ชีวิต แต่ถ้าแม่ขอชีวิตไอ้เสือแดนดินคงให้แม่ไม่ได้ เพราะมันเป็นหนทางเดียวที่พ่อจะรักดิน แม่อย่าขวางดินดีกว่า
ดิน ในเมื่อแม่หมดหนทางที่จะพูดกับดิน ในเมื่อแม่ขอชีวิตผู้ชายคนนั้นไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร แต่ดินจำคำของแม่ไว้ให้ดีนะลูก ถ้าดินฆ่าผู้ชายคนนั้นตาย ดินก็คือลูกอกตัญญู
แม่ คงเป็นเรื่อง เบื้องหลัง เมื่อครั้ง เดิมเรื่องอดีต ดินจับอาวุธ มาให้กุดชีวิต เพราะพ่อให้สิทธิ์สืบสาว พอเร่งรีบรุด แต่ต้องหยุดยืนยั้ง พอเร่งรีบรุดแต่ต้องหยุดยืนยั้ง คำแม่ นั้นยังก้องอยู่ เหมือนมีอะไร อยากให้รู้ ยืนหยุดชั่วครู่คำเขา ถ้าอยากให้พ่อเรา เขาแลเหลียว เป็นหนทางเดียวช่วยได้ ถึงมัน จะไกลแสนไกล ดินก็ จะตามไป ตามเป้า จะตามล่า ไม่รังรอ ต้องการให้พ่อ รักเรา เฮ้ยหยุด จะไปไหนวะไอ้แก
ตามลงมาอีกทำไม
บัดนี้กูรู้ความจริงหมดแล้ว
รู้ความจริงอะไรอ่ะ
ครั้งอดีตก่อนมึงคือเสือแดนใช่ไหม
ลุงก็เหรอไอ้เสือแดน
มึงขึ้นปล้นบ้านพ่อแม่กู ฆ่าบรรพบุรุษของกูตาย น้ำซ้ำยังไม่พอ มึงขืนใจแม่กูทั้งที่กูอยู่ในท้อง จิตใจของมึงช่างเลวทรามนะ ที่กูมาครั้งเนี้ยกูต้องการฆ่ามึง
ไอ้หนู ลุงนั่นเหรอชื่อว่าไอ้เสือแดน ปล้นฆ่าปู่ย่าตายายของเจ้า หนำซ้ำยังข่มขืนแม่เจ้าอีกเหรอ ใครเป็นคนบอกเจ้าไว้หนู
พ่อกูบอกไง
พ่อแกเป็นใครวะ
พ่อกูนะว่าขุนเดชเว้ย
คุณแดดพ่อมึงเหรอ ถ้าข้ารู้ว่าเองไม่ลูกไอ้คุณเดชนะ คุยกับเองไม่เกิน3 คำหรอก เองน่ะถูกปั่นหัวรู้ไหม เองยังเป็นไม้อ่อนที่ยังดัดได้ ฟังให้ดีนะ พ่อเขาปั่นหัวเองเล่น เองต้องเหมือนต้นอ้อต้นพง ที่ปลิวลิ้วตามลม ไม่ต้านลมเพื่อหักโค่น สิ่งที่งอแล้วมันมีประโยชน์ มันมีหลายอย่าง เหล็กที่มันแข็งๆ ไปเผาไฟ ตีให้โค้งงอเป็นเคี้ยวเกี่ยวข้าวได้ ต้นตะโกดำๆเอาไฟไปเผา ดัดให้เป็นรูปร่างสัตว์ดูสวยงาม แต่เองน่ะ มันงอไร้ประโยชน์ รู้ไหมว่างอแบบไหน งอแบบหางสุนัขเว้ย
หยุดวาจาของมึงเนี่ย
ไอ้บัวใต้น้ำ
มึงสร้างความแค้นให้แก่พ่อแม่กูยังไม่พอ มึงยังมาเอ่ยวาจาประนามด้วยกูอีกเหรอ
ไอ้บัวใต้น้ำ ไม่มีวันได้โผล่เหนือน้ำออกมารับแสง คนอย่างเองก็อับอยู่ตลอดเฉาอยู่ตลอดเวลาเอาสิ ถ้ามึงคิดจะฆ่าลุงคนแก่แล้วล่ะก็ หมา ที่มันหนีตาย คนไล่ฆ่ามัน มันจนตอกมันยังกลับมาแว้งกัด แต่ลุงไม่ใช่หมา ถ้าคิดจะฆ่าลุงแล้วล่ะก็ ลุงไม่ใช่หมาขอสู้กับเจ้าดูสักตั้งหนึ่ง
เอาดิ
ทำไม กลัวตายเหรอฮะ
เอาดิ
ว่าไงวะ ไอ้สิงห์หนุ่ม เจอเสือเฒ่าอย่างกูแล้วเป็นไงบ้างวะ เก่งเหรอ
กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ยแก
ไม่กลัวแล้วมึงสั่นทำไม
มึงฆ่ากูดิสั่นสู้เว้ย กูแพ้มึงแล้วเนี่ย ฆ่ากูเลยไอ้แก หรือว่ามึงไม่กล้าวะ ถ้าหากมึงไม่กล้านะ กูจะชี้หนทางให้แก่มึง เอากูขึ้นหิ้ง บูชาแทนพ่อมึงเลย
เฮ้ยไอเด็กปากเสียทุก
ฆ่ากูดิแก
เฮ้ย ถ้ากูมองดวงตามึงนะไม่เหมือนใครบางคนนะ กูไม่มีใจสงสารมึงนะ กูตัดคอขาดไปแล้วไอเด็กปากเสีย
เอาสิ
เด็กอย่างมึงอะ ไม่มีสำนึก คนรุ่นราวคราวพ่อมึงอย่างกูเนี่ย มึงเรียกคำว่าไอ้แก่ ไอ้แก่ตลอด
มึงแก่นี่หว่า
เป็นไง แล้วมึงสู้คนแก่ได้ไหม ฮะ
สู้ไม่ได้แล้วมึงจะทำไม
มึงฟังกูไว้ให้ดีนะ คันกูจะฟันหน้ามึง กูก็ไม่อยากที่จะเหยียดหยามคนไม่มีทางสู้อย่างมึง ไอ้คนอย่างกูคันจะตบมึงในมือขวาเนี่ยนะ ศักดิ์ศรีมือขวากูยังมากกว่ามึง ที่ไอ้เด็กรุ่นลูกแล้วเรียกคนรุ่นพ่อว่าไอ้แก่ ไอ้เด็กอย่างมึงอ่ะกูขอตบ เพื่อตักเตือนในมือซ้ายไว้บัดซบ
ตบกูซะชาเลย คราวเนี้ยมึงไม่รอดแน่แก
ข้าเริ่มเหนื่อยแล้วนะ ยังคิดพยองจะสู้ข้าอีกเหรอ อย่า อย่า
ตายเถิดมึง
อย่า อย่าฆ่าลุง อย่าฆ่าลุงนะ ลุงไม่
มึงไม่ต้องร้องขอชีวิตหรอก นับว่าโชคมึงยังดี ที่กูไม่อาจฆ่ามึงได้
ดีแล้วลูก
หากกูไม่นึกถึงคำที่แม่กูเอ่ย หากฆ่าคนรุ่นราวคราวพ่อเยี่ยงมึงกูต้องกลายเป็นคนอกตัญญู กูไม่ฆ่ามึงหรอกแก
จริงเหรอ
ใส่กะลาหัวมึงไปซะ
ดีแล้วไอ้หนู ที่หนูไม่ฆ่าลุงนะ ถึงหนูจะฆ่าลุงลุงก็ไม่กลัวความตาย แต่ลุงกลัวว่าบาปเนี่ยจะติดตัวหนูไปจนวันตาย ลุงขอบใจหนูมากที่ไม่ฆ่าลุง ถ้างั้นลุงไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน มึงตอบคำถามกูสักข้อได้ไหม เมื่อกี้มึงตบหน้ากูด้วยมือซ้าย หมายความว่าอะไรวะ
มือขวาลุงเอาไว้จับดาบสู้ศัตรู หรือไม่ก็เอาไว้กอดภรรยาของลุง ส่วนมือซ้าย ลุงเอาไว้เช็ดก้น
มึงดูถูกกู มึงดูถูกกูไอ้แก่มือซ้ายมึงกูขอแล้วกัน
อย่านะโอ้ยอย่า โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย